ชาวราศีมังกรนะครับ ใบแรกได้ราชาดาบ ราชาดาบสื่อถึงอะไรสื่อถึงในเรื่องของการงานมีการเติบโตนะครับ มีความก้าวหน้านะครับ รวมถึงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าเกิดใครกำลังย้ายงานเรื่องงานโดดเด่นมากครับ และรวมถึงถ้าเกิดคุณกำลังจะไปสอบเข้าราชการอะไรต่างๆ จะได้อย่างแน่นอน ใบที่สองนะครับ Lover คุณอาจจะมีโอกาสได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามานะครับ รวมถึงคนที่แก่กว่าเข้ามาอุปถัมภ์มาช่วยเหลือนะครับ ถ้าเกิดใครโสด ช่วงนี้เป็นช่วงที่ puppy แน่นอนนะฮะ และรวมถึงคุณจะฮอตแน่ๆนะฮะใบที่สามคือราชาถ้วยนะฮะ ช่วงนี้ก็คือชิลอ้วนสมบูรณ์นะฮะ อาจจะติดกินอ้วนง่ายแล้วก็ลดยากนะครับ ในจุดนี้ขอให้ระมัดระวัง ราชาถ้วยเข้ามาเนี่ยแปลว่าชีวิตในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีมังกรค่อนข้างสบายนะ ใบที่สี่นะครับ Wheel of Fortune ก็มานะครับ เสี่ยงโชคเลยครับ แนะนำในเรื่องของที่ดินบ้านนะครับ หรือตาม sense ได้เลยนะครับ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตเงินก้อนยักษ์นะครับ หรืออาจจะเป็นเดือนแห่งการซื้อทรัพย์ ซื้อโชค ซื้อทอง ซื้อรถอะไรพวกนี้ได้หมดเลย Magician ก็มานะฮะ แปลว่างานในเรื่องของการค้าขายใช้ปากนะครับ บอกเลยว่าพารวยใช้ปากอย่างเดียวเลยนะฮะ คือไลฟ์สดนะครับ ขายของหรืออาจจะเป็นงานบริการ service อะไรต่างๆก็ดี ใบจบนะครับเก้าเหรียญ มีเงินเก็บแน่นอน เดือนนี้เป็นเดือนโกยของชาวราศีมังกร ยืนยันคำนี้แน่นอนครับ และที่สำคัญนะครับ ในเรื่องงานก็ดีเงินก็ดี อะไรอะไรก็ดีความรักก็ดี โอ้โห เป็นชาวราศีมังกรที่ happy มากเลยนะครับ เดือนกุมภาพันธ์นี้